ตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะ ตำบลท้ายเกาะ มาเยี่ยมแม่กับพ่อนะคะ ดูน้ำพี่บอย โอ้โหคือยังไม่ถึงบ้านเนี่ยหัวเข่า แล้วตรงไปตรงใกล้ๆบ้านเนี่ยเขาบอกเอว ดูสภาพ นี่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ปัญหาอุทกภัย ดู แล้วสวัสดี เออน้ำเยอะมากเลยจะเท่าปีห้าสี่แล้วมั้ยเนี่ย น้ำเต็มเลย ไม่ท่วมค่ะใกล้แล้วปิมปิม <laughs> น้องโบ๊ทเข้าบ้านเล่นน้ำนะคะ ใส่เด็กยังไงตัวเดียวว่ายน้ำเข้าบ้าน นู่นโบ๊ทไกลๆ เห็นไหมเอ่ย น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเปียกเปียกถึงเป้าแล้วว่าถึงเกือบถึงเอวอ่ะช่วงก้น ไม่รอดว่ะกางเกงเปียกแน่ๆ ทางช่วงนี้มันจะเตี้ยทางช่วงนี้มันจะเตี้ยลงไปอีกนะคะ ดูพี่บอยเมื่อกี้แค่หัวเข่านี่ต้นขาแล้วอ่ะ อือหือ ถกขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะเปียกแล้วค่ะนี่ก็คือเปียกแล้วเนี่ย นี่ เปียกหมดแล้ว ดู เปียกแล้วนะคะถกขึ้นไม่ไหวแล้ว ท่วมกันทุกที่ ขนาดว่าน้ำท่วมทุกปีก็ยังไม่ชิน โอ้ยเปียกแล้วอ่ะกางเกงพี่มิ้นน่ะ ดูน้ำฝนถกแล้วถกอีก <laughs> ไม่รอดแล้วพี่มิ้นก็ไม่รอดแล้วเปียกแล้วเนี่ย
ที่ผมมา ใช่ครับ
ทำไมไม่เตรียมเสื้อผ้ากันมา
ขึ้นกว่าเดิมเยอะกว่าคราวที่ผมมาอีกเนี่ยอ๋อหมายถึงร่างกายใช่ไหม
<laughs> ภาพบรรยากาศเข้าบ้านแม่ให้ดูนะคะ เปียกไม่เหลือ
หายไวๆนะน่ารัก
หมดแล้วหน้าบ้านยายเพชร
จะได้อยู่ดูหลานๆ
โอ๊ยเปียกเย็นเป้าเลย
แล้วตัวเล็กอยู่นี่ไหมเนี่ยหรือว่าอยู่บ้าน
แม่มันเอาไปบ้านโน้น
เออ
โอ้ยถึงถึงเอวอ่ะ
มาก็ลำบากผมว่าช่วงนี้
ขนาดบ้านไม่ติดริมแม่น้ำนะคะก็เข้าไม่ได้ต้องพายเรือเข้า
แย่
ฝั่งเนี้ยจะเป็นฝั่งฝั่งของแม่น้ำฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งบ้านแม่เรา
ฝน อืม
บ้านพี่อยู่ฝั่งกันโน้นบ้านน้องอยู่ฝั่งกันนี้
บอกแม่ป๋าย้ายไปอยู่ด้วยกันเลยไปเอาของเสร็จอะ
โอ้โหดูดูดู
ถ้าเกิดกูมาอาทิตย์หน้านี่น้ำขึ้นมากกว่านี้ก็คงไม่เข้าบ้านแล้วนะ
เดี๋ยวให้ดูหน้าบ้านตรงศาลาท่วมขนาดไหน
โอ้ย ห่วงยางอยู่ไหน
โอ้โหขึ้นศาลาบ้านแจะแล้วนะคะดู หมดเลย ดูน้องโบ๊ท
เล่นอยากเล่นอยากเล่น อยากเล่นมาแล้วกอก
เปียกหมดแล้ว ลองไปยืนดูหน้าบ้านสิว่ามันท่วมแค่ไหนอะลูกลงลงไปสิ ตัวเท่าไหนของน้องโบ๊ทนะ ไปยืนอยู่สิตรงตรงไอเนี่ยประตูหน้าบ้านเนี่ย ทางเข้าเนี่ยลูกยืน เท่าหน้าอกโบ๊ทเลยเหรอ เอาถึงถึงสะดืออ่ะ <laughs> เดินเข้ามาก็เปียกน้ำออกไปก็ลุยน้ำอีก
โอ้ยรักแม่ขึ้นมาทันทีเลย เอ้ย
อืมดูนี่ค่ะสภาพบ้าน หมดแล้วค่ะน้ำท่วมปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
พูดไปเลยเอาพูด
เละเทะหมดเลย เนอะ อืม โอ้ยดูน้ำเข้าบ้าน สงสารบ้านเดี๋ยวถ้าเกิดน้ำลงนี่มาคือมาของการเก็บของเลย การล้างบ้าน ดูพี่โบ๊ทเล่นน้ำมีความสุขคนอื่นเขาเดือดร้อนน้ำท่วมนี่มีความสุขกับการได้เล่นน้ำท่วมโอ้โห มาบ้านยายนี่มาหวังเล่นน้ำเดียวเลย นี่คุณยาย โอ้ยเล่นน้ำท่วม <laughs> ไปอยู่บ้านกับหนูที่คลองหกไหม ไปอยู่บ้านด้วยกันไหม
ไปห้องหกดีกว่ามั้ง
มันท่วมเยอะแล้วแม่ เนี่ยจะอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ยดู เข้าออกก็ลำบาก
กระเป๋าเออที่รถบอกป๋าโทรบอกป๋าดิ ป๋าโทรศัพท์ไปว่าไม่เอาไปอยู่ใต้ใต้ถุนบ้านได้เลย
ดูใต้ถุนบ้าน
แต่โบ๊ทห้ามลงจากห่วงยางนะจมหัวเลยนะ
โอ้
ออก ออกไม่ได้
โบ๊ทจะออกไปไหน เอาไป
ไม่ใช่
โบ๊ทจะอยู่อันนี้เหรอ
ต้นไม้ที่พ่อแม่ขายก็เอาขึ้นนั่งร้าน
หัวหน้า
โอ้ยพ่อเปียกแล้วค่ะพ่อบอย
เหี้ยเปียกแล้วอ่ะ
<laughs> ถกแล้วถกอีก <laughs> พ่อบอยพ่อบอยเหมือนโดเรมอนเลยอ่ะ น้องโบ๊ทเป็นไรดำน้ำเหรอ ไหนโบ๊ทดำน้ำได้ไหมลองสิ กลับแล้วนะคะ นี่พ่อจะออกไปส่งน้องๆน้องๆไปอยู่ที่บ้านชั่วคราวนะคะต้องไปโรงเรียน น้ำท่วมเข้าออกลำบาก ดู <laughs> พายเรือกันทุกบ้าน โน่นพี่โบ๊ทลุยน้ำ แก้ผ้า ลุยน้ำออกไปรถแล้วนะคะ อืม บ้านแม่น้ำท่วมปีหกห้าท่วมหนักเหลือเกิน อันตรายด้วยนะเนี่ยน้ำท่วมแล้วก็มียงมีหญ้าเผื่อมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอ ตรงนี้นะคะช่วงบ้านหลังนี้น้ำจะลึกหน่อย
อะไร มาเร็วๆรีบเดินมา
ไหนโบ๊ทลองยืนสิลูกเกือบถึงอก อืมจะสูงกว่าเพราะว่าหน้าบ้านแค่สะดือเนี่ยเลยขึ้นมาอีกหน่อย ชอบไหมน้ำท่วม ชอบแต่คนอื่นเขาคงไม่ชอบหรอกลูก
เฮ้ยโบ๊ทนี่ตัวอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรลูก ไข่ไข่หอยเชอรี่
แฮร์รี่
ไข่หอยลูกเชอรี่ไข่หอยเชอรี่
น่ารักไปหมดแล้วเนี่ย
เราก็ต้องเดินอย่างเงี้ยนะคะหรือพายเรือออกจากบ้าน
เฮ้ยนี่คือระเบิด
ถนนคนเดินตรง
ตุ้ม
นี่ละวัด เต้า
เอื้อเอื้อ
จะไม่บ้านยัง
ระเบิด ตุ้ม
ไม่ยอมให้
ฉีดปืนใส่พ่อเลย ไม่เอาแม่เปียก ฉีดตูดพ่อนะ
นี่คือระเบิด
เฮ้ยหอย ฉีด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 ท่อใส่พ่อใส่ตูดพ่อเลย พกปืนฉีดน้ำมาเล่นด้วยโอ้โห มันสงกรานต์เหรอเปล่าโบ๊ท ใช่สงกรานต์หรือเปล่า น้ำท่วม เอาฉีดแล้วฉีดเลยฉีดต้นไม้นี่ ฉีดพ่อฉีดพ่อดีกว่าฉีดตูด หนึ่งสองสาม นะคะ เหตุอุทกภัยเดือดร้อนกันทุกหย่อมย่าน
นี่คือระเบิดของข้าไปเลย ข้าไปแล้ว
สวัสดีครับป้ายัง
สวัสดีค่ะ
ไม่อายสาวๆเหรอ ไม่อายสาวๆแล้วไง
เขาว่าเขาเลย
บอมมาดูนี่เรา หอยเชอรี่ นี่ นี่ นี่มันอันนี้มันลูกหอยหรือเปล่านี่อันนี้อันนี้อันนี้ไข่หอยเชอรี่บานเลยดูดูดูนี่นี่ นี่ นี่หอยเชอรี่นี่ไข่หอย กอเต็มไปหมดเลย เฮ้ยบอสนี่ตัวใหญ่มาก พี่บอสนี่เดี๋ยวแม่จับให้นะ อันนี้หรือเปล่ามันพี่บอยนี่ใช่หอยเชอรี่ปะหรือว่าหอยทั่วไปเนี่ย หอยอะไรอ่ะ เฮ้ยมันดีๆบอส เออ นะคะพ่อคุณพ่อพายเรือส่งสาวๆ ส่งลูกสาว อพยพกันมาอยู่บ้านพี่สาวกันก่อน <laughs> น้ำท่วม แต่พ่อแม่เป็นห่วงที่บ้านนะคะก็เลยอยู่เฝ้าบ้านกันก่อน ชวนแล้วไม่ยอมไปอยู่ด้วยกัน โอ้ โหนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานี่หักตบมายันนี่เลย ดู นี่นะคะเจดีย์ ของวัดไทยเกาะใหญ่ จมน้ำค่ะเรียบร้อย โบ๊ทเสื้อผ้าเปียก เรียบร้อยนะคะพ่อมาส่งนี่คือ ทางเดิน ของวัดไทยเกาะก็คือเปียกหมดแล้วท่วมหมดแล้วนะคะ น้ำท่วม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้เกือบเท่าปีหกสี่เลยหรือเท่าหรือเปล่า เราก็ลากันไปก่อนนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ น้ำท่วมหนักมากค่ะ